หายใจมีสตินะครับหายใจมีสติ เพราะว่าเราส่วนมากมีสติกับการคิดการพูดการทำการรู้การเข้าใจ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราลืมนะครับเขาเรียกว่าหายใจมีสติ เพราะว่าการหายใจนั้นมีสติมันจะช่วยทำให้เรานั้น สงบ นะครับสงบใจ ไม่เหมือนความคิดที่มีสติคำพูดที่มีสติการกระทำที่มีสติเราก็ยัง ไม่สบายใจ ลำบากใจทุกข์ใจทรมานใจอยู่ ไม่เหมือนลมหายใจนะครับหายใจมีสติ ก็จะทำให้เราสบายใจ จิตใจโล่งโปร่งเบาสบาย จิตใจสงบจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ นั้นในชีวิตประจำวันนี้ให้เรา หายใจมีสตินะครับให้เยอะให้มากให้บ่อยให้นาน สม่ำเสมอต่อเนื่อง เพราะว่าหายใจมีสตินี่มันสำคัญ เหมือนเราเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเราก็มีสติ ถ้าสติอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เรา พอใจและไม่พอใจชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจยินดียินร้าย ดีใจเสียใจสุขทุกข์ ก็เรียกว่าเป็นสติที่ทำให้ดับทุกข์ไม่ได้นะครับเป็นมิจฉาสติ ซึ่งไม่เหมือนสัมมาสติสติที่ทำให้เรา ไร้ทุกข์ไร้ความกังวลไร้ความเครียด เพราะว่าเวลาชีวิตของคนเราจังหวะของชีวิตโอกาสของชีวิตเนี่ย มีไม่สม่ำเสมอมีไม่ตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องการแสวงหาความรู้การหางานหาเงิน หาความรัก หาสุขภาพที่ดีหาการเดินทางที่ดีชะตาชีวิตที่ดี ความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ย โอกาสชีวิตของเราแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาแล้วแต่กรรมแล้วแต่บารมีในอดีตส่งมาในปัจจุบัน ซึ่งเราเลือกไม่ได้ ถ้าเราเลือกได้ทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมด นะครับแต่นี่ก็เราต่างกันต่างกรรมต่างวาระ ต่างบุญต่างวาสนา บางอย่างก็เป็นได้บางอย่างก็เป็นไม่ได้บางอย่างก็มีได้บางอย่างก็มีไม่ได้ บางอย่างก็ได้บางอย่างก็ไม่ได้นะครับแล้วแต่เหตุปัจจัย แต่สิ่งหนึ่งที่คนเราสามารถมีเหมือนกันได้หมดก็คือการมี ลมหายใจกับอย่างมีสติ นะครับไม่ต้องรอบุญรอกรรมในอดีตอนาคตปัจจุบันละ ให้เราหายใจมีสตินะครับเหมือนเรานั่งมีสติยืนมีสติเดินมีสติ การดูการฟังการดมกลิ่นลิ้มสัมผัสเนี่ยให้มีสติ แต่การหายใจมีสตินี่เป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราว่าง ที่จะหายใจอย่างมีสติเนี่ย ตลอดเวลาได้อยู่แล้ว นะครับเพราะว่า กิจธุระกิจกรรมกิจการที่เรา ดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ย มันไม่ต้อง ใช้ ลมหายใจตลอดเวลา นะครับ เพราะบางครั้งเราใช้ความคิดใช้คำพูดทำเนี่ยตลอดเวลา แต่ทีนี้เราจะมาใช้หายใจตลอดเวลาเหมือนที่เราคิดอยู่ตลอดเวลา นะครับเปลี่ยนจากความคิดมาเป็น หายใจมีสติตลอดเวลา เมื่อเราหายใจมีสติตลอดเวลานี่ ช่วยให้เรานั้น สดชื่น ตื่นเบิกบาน สว่างสงบเย็น เพราะทุกวันถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเรา หายใจมีสติตั้งแต่ตื่นจนหลับ หรือว่าระหว่างที่หลับระหว่างที่ตื่นเนี่ย หายใจมีสติอยู่ ก็จะเป็นการอยู่กับตัวเองอย่างมีสติ นะครับ อยู่กับตัวเองไม่ไปอยู่กับความคิด ไม่อยู่กับอารมณ์ ไม่อยู่กับความรู้สึก ไม่อยู่กับคำพูดการกระทำ ไม่อยู่ใน หัว ไม่อยู่ในใจ ไม่อยู่ในอารมณ์ แต่ให้อยู่ในลมหายใจ เขาเรียกว่าหายใจมีสติ เพราะว่าการอยู่กับลมหายใจนี้ทำให้เรา ไม่เครียดไม่ทุกข์ไม่กังวลไม่วิตก นะครับ ไม่เหมือนอยู่ในใจอยู่ในอารมณ์อยู่ในความรู้สึก อยู่ในความคิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทุกข์เปลี่ยนแปลงแล้วก็ ไม่สุขนะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่สบายนะครับ หรือว่า อยู่กับความอยากมันก็ทุกข์ทรมาน ฉะนั้นให้เราอยู่กับ หายใจลมหายใจที่มีสตินะครับ หายใจมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า เมื่อเราหายใจเราจะไปยืนเดินนั่งนอนที่ไหนคิดพูดทำอะไร มันก็ทำให้เรานั้นควบคุมความคิดคำพูดการกระทำการยืนเดินนั่งนอนอย่างมีสติ เพื่อความสังวรสำรวมนะครับ เพื่อความไม่เกิดโทษเกิดทุกข์ เพื่อการไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น การใช้ชีวิตอย่างมีสติก็คือการใช้ชีวิตด้วยลมหายใจ นะครับ เพราะว่าบางคนใช้ชีวิตด้วย ความคิดด้วยคำพูดการกระทำใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึก ใช้ชีวิตด้วยความรู้ความเข้าใจความเชื่อความต้องการ ซึ่งการใช้ชีวิตแบบนั้นนะมันจะมีความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ อยู่เสมอ นะครับ เพราะว่าการเข้าใจผิดตัดสินใจผิดในอดีตปัจจุบันอนาคต นะครับทำให้ชีวิตนั้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่น่าพึงปรารถนา แต่การใช้ชีวิตด้วย ลมหายใจที่มีสติเรียกว่าหายใจมีสติ เพราะทุกครั้งถ้าเราหายใจไม่มีสตินี่ มันจะทำให้การหายใจของเรานั้นไปเพื่อการคิดพูดทำทำให้เสียอารมณ์ด้วยความพอใจและความไม่พอใจ ด้วยความยินดียินร้ายด้วยความชอบความชังความเกลียดความกลัว ความห่วงความกังวลความวิตก ซึ่งแต่ละอารมณ์แต่ละความรู้สึกแต่ละความคิดแต่ละจิตแต่ละใจเนี่ย มันก็นำทุกข์มาให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น แต่การหายใจ อย่างมีสตินะครับหายใจมีสติเนี่ย ช่วยทำให้เรานั้นไม่เกิดทุกข์ ไม่มีทุกข์ไม่เป็นทุกข์ กับทุกอารมณ์ที่เราเจอกับทุกความรู้สึก กับความพูดการกระทำพฤติกรรมนิสัยธาตุแท้สันดานของสรรพสัตว์ ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างที่เป็นกุศลอกุศลบ้าง ที่เป็นบุญเป็นบาปบ้างที่เป็นคุณเป็นโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์บ้างมันก็ผสมปนเปกันหมดเพราะเราอยู่ในโลกของปุถุชน ก็จะต้อง สัมผัสสัมพันธ์นะครับอยู่ตลอดเวลากับเรื่องราวของ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจและความต้องการ หากเรามี ลมหายใจที่มีสตินะครับก็ช่วยบรรเทาทุกข์นะครับช่วยแก้ทุกข์ช่วยดับทุกข์ได้ ให้กับตัวเองและผู้อื่น ไม่เพิ่มทุกข์ไม่เพิ่มความเครียดความกังวลความเก็บกด ไม่เพิ่มปัญหาภาระความรับผิดชอบนะครับฉะนั้นเราก็เลย หายใจมีสติไว้ก่อนนะครับ เพราะเวลาเราหายใจมีสติมันช่วยให้เราคิดพูดทำเป็นระบบระเบียบเรียบร้อย ไม่หลงหลงลืมลืมไม่เพ้อฝันไม่มโน นะครับไม่กังวลไม่ตกไม่วิตกจริต ไม่ราคะไม่โทสะไม่โมหะ คิดพูดทำการใดก็ เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านสะอาดสว่างสงบเย็น นะครับไปไหนมาไหนทำอะไรก็มีแต่เมตตาความเสียสละเป็นผู้ที่แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทำการงานก็สำเร็จทำกิจธุระก็ลุล่วงใช้ชีวิตก็อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่น นะครับทำ จะรอจะหวังจะทำอะไรก็ใจเย็น นะครับไม่รีบร้อนไม่เร่าร้อน นะครับตัดสินใจอะไรก็ถูกพูดอะไรก็ถูกทำอะไรก็ถูกนะครับ ฉะนั้นการที่เราหายใจมีสติ จึงเป็นสิ่งจำเป็น มากๆนะครับกับทุกผู้ทุกคน เวลาเราเกิดแก่เจ็บตายเวลาเจ็บไข้ไม่สบาย เวลาเราหวังสมหวังผิดหวังพลัดพรากเวลาพบเจอสิ่งที่น่าปรารถนาบ้างไม่น่าปรารถนาบ้าง เราก็อาศัยว่าเรามี สติในการหายใจหรือว่าหายใจมีสติ ก็ช่วยให้ทุกอย่างคลี่คลายผ่อนคลายเคลียร์คลายจบสวย ดูดีมีสง่าราศีเป็นมงคล เกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกเกิดภัยธรรมชาติ ฝนตกฟ้าร้องแผ่นดินไหวน้ำท่วมสึนามิ ไฟไหม้ อากาศเป็นพิษลมพายุพัด คลื่นลมไม่สงบ ซึ่งเราจะเจอภัยธรรมชาติ ทุกๆวัน นะครับทุกที่ทุกแห่งในโลกนี้ เราได้เห็นได้อ่านได้ดูได้ฟัง เมื่อเราหายใจมีสติเราก็จะวางเฉย เพราะว่าภัยธรรมชาติภัยที่เกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายก็ดีเนี่ย เมื่อเรามีสตินะครับเราจะเข้าใจว่ามันเป็นเช่นนั้น มันเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอน นะครับธรรมชาติที่เป็นทุกข์ธรรมชาติที่ไม่มีตัวตน มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็หมดไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะมีสัตว์มีบุคคลอยู่ในโลกนะครับมาเกี่ยวพันกับธรรมชาติ ก็เลยเป็นทุกข์ไปกับธรรมชาติเราเกี่ยวพันกับอะไรก็จะเป็นทุกข์กับสิ่งนั้น เราเกี่ยวพันกับสังขาร ร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เราก็เป็นทุกข์หมดเพราะว่าความเกิดมันเป็นทุกข์ นะครับความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ความประสบสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ท่านก็เลยให้เรานั้น มีสติ หายใจหรือว่าหายใจมีสติไว้ เพื่อจะได้เป็นผู้ที่มีสงบสติอารมณ์ได้ สงบใจอยู่ได้ นะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องฟุ้งซ่านไม่ต้องสงสัย กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสังขารที่มันเจริญและเสื่อมมีและหายไป กับธรรมทั้งหลายที่มันเป็นอนัตตาสภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อเราหายใจมีสติเราก็ไม่สงสัยนะครับไม่อยากรู้อยากเห็นไม่อยากให้มีให้เป็นมันเป็นของมันเองก็เข้าใจได้ก็รู้เรื่องได้ เพราะว่าเรามีหายใจ มีสตินะครับเมื่อหายใจมีสติเนี่ย มันก็ถอนความพอใจและความไม่พอใจ ถอนความยินดีร้ายความเพลินความอยากความใคร่ในอารมณ์ นะครับก็หลุดพ้นตลอด ก็ว่างตลอดนะครับก็เป็นสุญญตาเป็นนิพพานเป็นนิโรธ หายใจมีสตินะครับก็จะว่าง แต่ที่เรา หายใจแล้วไม่มีสติเนี่ยมันจะวุ่นวายกับความคิด กับคำพูดกับการกระทำของตัวเองและผู้อื่นที่ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจรักชังเกลียดโกรธกลัวเป็นห่วงเป็นกังวลเป็นวิตก หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกพฤติกรรมนิสัยธาตุแท้สันดานของบุคคลของสัตว์ แต่ถ้าเราหายใจมีสติ เราก็ สามารถที่จะปล่อยวางเรื่องกรรมเรื่องกิเลสเรื่องวิบาก ของสัตว์ทั้งหลายได้ นะครับไม่ติดใจไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึกไม่เสียความตั้งใจไม่คิดมาก นะครับไม่ทุกข์ร้อน ปล่อยตามธรรมชาติปล่อยตามบุญตามกรรมปล่อยตามวาสนา ปล่อยตามสังขารที่มันเป็นสังขารปล่อยตามธรรมที่เป็นธรรมไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นมันเป็นเช่นนั้นเองก็เข้าใจอยู่ นะครับเพราะว่าเรามีสติระลึกนึกอยู่เสมอถึงธรรมทั้งหลาย ถึงสังขารทั้งหลายที่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็หลุดพ้นเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นเป็นความว่างได้นะครับก็อาศัยว่า หายใจมีสตินะครับเมื่อหายใจมีสติสัมโพชฌงค์ สติปัฏฐาน4มรรคมีองค์8วิชาวิมุตติก็เกิดขึ้นนะครับการที่เราหายใจมีสตินี่แหละในอานาปานสตินะครับเมื่อเราทำอานาปานสติได้สมบูรณ์ก็คือการมีหายใจมีสตินะครับมีสติในกายเวทนาจิตธรรมเป็นสักว่ากายเวทนาจิตธรรม หรือว่าหายใจในสัมโพชฌงค์นะองค์ปัญญาตรัสรู้ นะก็สามารถที่จะวางเฉยได้ หรือว่า มรรคมีองค์แปดนะครับเราสามารถที่จะหลุดพ้นเป็นนิโรธได้เป็นสุญญตาเป็นนิพพานได้ ก็อาศัยว่าหายใจมีสติเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนะครับ ทั้งเบื้องต้นในการศึกษาประพฤติปฏิบัติท่ามกลางที่กำลังศึกษาประพฤติปฏิบัติที่สุดของการสำเร็จในการศึกษาประพฤติปฏิบัติก็ยังต้องมี ลมหายใจหายใจอย่างมีสตินะครับหายใจมีสติอยู่เหมือนเดิม เป็นเครื่องอาศัยเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องระลึกเป็นตัวช่วยเป็นตัวจริงเป็นตัวสำรอง ก็อาศัย หายใจมีสตินี่แหละ นะครับไม่ว่าปุถุชนอยู่กำลังเป็นอริยะหรือว่าเป็นอรหันต์เป็นผู้บรรลุธรรมถึงธรรมแจ้งธรรมแล้วก็ต้องอาศัย หายใจมีสติไว้ อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ธาตุขันธ์ที่มีอยู่เนี่ยการหายใจมีสติมันช่วยทำให้ ตาไม่ลำบาก ไม่ ต้องเหนื่อยหน่ายกับอารมณ์กับความรู้สึกมากเกินไปที่ต้องพบต้องเจอต้องสัมผัสสัมพันธ์นะครับ ก็อยู่ได้อย่างมีความผาสุกตามอัตภาพนะครับ หายใจมีสตินะครับหายใจมีสติไว้ช่วยได้ ช่วยให้ชีวิตนั้นเบาสบายผ่อนคลายหายเครียดหายกังวลหายทุกข์ได้หายเร่าร้อนกับธรรมชาติได้ นะครับ หายใจมีสติดีๆนะครับ เมื่อเราหายใจมีสติเราก็ไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรมไม่หวั่นไหวไปกับสังขารที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายที่เป็นอนัตตาโลกธรรมที่มันเกิดดับมีไม่มีเจริญเสื่อม ที่ไม่แน่นอน นะไม่ตลอดไป ฉะนั้นก็เลยหายใจมีสติไว้ดีที่สุด นะครับสำหรับทุกท่านทุกคนผู้มีชีวิตอยู่ หายใจมีสติดีๆหายใจมีสติอย่าลืมนะครับหายใจมีสติ ช่วยได้ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์หมดหนี้นะครับหายใจมีสติ